ใส่เสื้อผู้หญิงผู้ชายกัน โอ้นี่มันหาที่จะเดินอีกไกลไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ถึงหรือเปล่า ถ้าเกินโค้งนี่ฉันกลับละ
คุณคะ ขอโทษคุณรู้จักไร่อิฐแดงไหมคะ
อ๋อรู้จักครับ คุณจะไปที่นั่นเหรอครับ
ค่ะ มีธุระนิดหน่อย
อ๋อคุณต้องการให้พบดร.โสรสเหรอครับ
ฉันอยากให้คุณช่วยอธิบายเส้นทางให้หน่อย หวังว่าคงไม่ทำให้คุณเสียเวลามาก
แต่ที่นั่นน่ากลัวมากนะ
ฉันไม่กลัวหรอก
ผมว่าอย่าไปที่นั่นดีกว่า คนก็กลัวด็อกเตอร์กันทั้งหมู่บ้านนะ
ฉันบวชชีมา คิดว่ามีอำนาจจิตแข็งพอที่จะไม่กลัว
<laughs> ตกลงครับผมจะพาไป
ทุกคนไม่เกี่ยวจงหลับ ไอติข้าต้องการพบเอง ได้ยินไหม อิติ ข้าเป็นมิตรที่ดี จะพาเจ้าไปสู่โลกอมตะไม่รู้จักตาย มาสิอิติ อย่าปลุกไอ้น้อง มันเป็นศัตรูของข้า เอ็งลงมาคนเดียว มา อิติ ดีมากไอติ เอ็งต้องเป็นสาวกตัวแรกของข้า
อย่า อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าทำอะไรผม สงสารผมเถอะครับ
ข้าถือว่านามสกุลประชานาถเป็นศัตรูกับข้าทุกคน ชีวิตข้าเคยย่อยยับมาแล้ว ข้าต้องแก้แค้น เองต้องไปอยู่กับข้า
ฉันเชื่อแล้วกิติเป็นผีดิบ น่าสงสาร
พ่อเฒ่าจะให้เราช่วยเหลืออะไรบ้าง
เราต้องร่วมมือกันปราบผีดิบ ตอนนี้มันอาละวาดหนัก คุณกิติน่ะกลายเป็นสมุนของมันแล้ว
เราพร้อมแล้ว และคิดว่าพลังจิตของเราน่ะเข้มแข็งพอที่จะต่อต้านมันได้
ข้าจะปลุกเสกของขลัง และจะเอาไปปราบมัน
เราก็จะหาวิธี คิดว่าคืนนี้ จะเข้าสมาธิส่งกายทิพย์ เข้าไปสืบที่บ้านด็อกเตอร์ มันฆ่าพ่ออั้นตาย เราต้องปราบมัน
พ่อเฒ่าใช้เอื้องไปไหนหรือเปล่าอ่ะ เห็นเดินไปทางโน้นน่ะ
เรื่องมีธุระอะไรไปไหนไม่บอกกล่าว
ไอ้เมคินสะกดจิตเรียกตัวไปมั้ง
เอ๊ะมันจะสะกดได้ยังไง แต่เอาเถอะเดี๋ยวก็รู้
คุณสุครับ
คะ
นี่วิจักเพื่อนผมเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่มันแก้วน้องสาวฉัน นี่คุณนิวัฒน์รู้จัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กันไว้จะได้เป็นเพื่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กัน
ผมรู้ข่าวเรื่องติหมดแล้ว รู้สึกเสียใจ ตั้งใจจะมาเที่ยวสัก2-3 วัน ตอนนี้เปลี่ยนใจจะร่วมมือกับหน่องและคุณสุปราบผีดิบ
เราสูญเสียเหมือนกันต้องร่วมมือกัน
คุณสุเช่าบ้านหลังนี้จากใครครับ
พ่อเฒ่ากับเอื้องคำเป็นคนจัดการให้ค่ะ
ดีครับ อยู่ใกล้ๆกันจะได้ช่วยเหลือกัน
ผมขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวจะมาคุยด้วย
เกิดเรื่องแล้วข้าเข้าพิธีมองเห็นไอ้ผีดิบสะกดเรียกเอื้องคำไปหามัน
มันจะทำอันตรายเอื้องหรือเปล่า
คงไม่อ่ะ
ถ้างั้นเรารีบไปช่วยเอื้องกันเถอะไป ผมรับตัวเอื้องกลับบ้าน
เอื้องรอพบด็อกเตอร์
เราไปกันเถอะจนค่ำแล้ว
คุณหน่องกลับไปก่อนเถอะค่ะ
พ่อเฒ่าสั่งให้ผมมารับที่นี่อันตราย
ไม่อันตราย ด็อกเตอร์เป็นสุภาพบุรุษ
เฮ้ยอุ้มไปเล่นน้อง
ปล่อยบอกให้ปล่อยได้ยินไหม ปล่อยสิ
อย่าดิ้นสิ
ปล่อยไปสิ
หยุดก่อน คุณหน่องวางเอื้องลงฉันขอดูหน่อย
ไอ้น้อง แกคบกับสุชาดาทำไม มันเป็นแม่มด
ปีกแกตายไปแล้วอย่ามารบกวนเราเลย
ใครบอก ไม่เชื่อเข้ามาพิสูจน์ใกล้ๆสิ
เฮ้ยอย่า ฉันจัดการเอง รีบไปจากที่นี่ก่อน ก่อนที่เมคินมันจะมา
นมัสการพระคุณเจ้า
เจริญสุข ข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อประสงค์อะไร เจ้ามีญาณที่สูงเพราะได้สร้างกุศลไว้มาก แต่กุศลจะปรากฏเมื่อวาระสุดท้าย
หมายความยังไงพระคุณเจ้า
ข้าไม่บอกเจ้า เมื่อกลับไปถึงร่างเดิมเจ้าจะรู้เอง ไหนๆเราก็พบกันแล้ว เจ้าอยากจะรู้อะไรอีกบ้างไหม
อาวุธอะไรที่จะฆ่าผีดิบ เมคินได้
ต้องมีสามอย่างรวมกัน จำให้ดีนะ สาวโล้นพรหมจารี ดาบสีปีกแมลงทับกับลำธารดอกมะลิ
ขอบพระคุณครับ พระคุณเจ้า กระผมจะ สิ้นอายุไขใช่ไหมครับ มีทางใดที่จะต่ออายุผมไหมครับ
เมื่อกลับไป อย่าพูดกับใครเลย90 วัน ทำตัวล้มเจ็บ ส่วนเคล็ดลับที่จะทำให้เมฆินตายบอกใครไม่ได้จนกว่าจะพ้นกำหนด90 วัน หากทำได้ ชีวิตเจ้าจะคงอยู่ แต่คงไม่สำเร็จ
กระผมจะลองปฏิบัติตาม
พ่อเฒ่าจ๊ะพ่อเฒ่าเขียนไว้เหรอ แม่เฒ่ารู้มะกระดาษเนี่ยมาจากไหน
ไม่รู้
ถ้าพ่อเฒ่าพูดได้เราคงรู้เรื่อง นึกออกแล้วสาวโล้นต้องเป็นพี่สุชาดา
เอ็งลองไปถามเขาดูสิ
จ้ะดีเหมือนกัน
เอื้องคำ เอื้อง รอเดี๋ยวสิ ไปไหนอะเอื้อง
ไปธุระ
ฉันขอไปด้วยคนนะ โอ๊ยนี่มืออะไรอะ ขอดูหน่อยสิ ดูหน่อย
บ้านี่อย่านะ
ขอดูหน่อยเอ๊ะแค่ก็ไม่หวังจริงอะไรนะขอดูหน่อยไม่ได้
งามได้ยังไงนะ
เฮ้ย ไม่
ส่วนที่ขาดติดมืองามไป
ฉันสงสัยว่าพ่อเฒ่าอ่ะอาจจะไม่ป่วยจริง
เอ๊ะพ่อเฒ่าแกล้งทำเหรอจ๊ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เอาละ ฉันจะเก็บข้อความนี้ไว้ศึกษา
ไอ้หวดกินเมื่อไหร่ เป็นต้องตกอยู่ใต้อำนาจของข้า นางงาม มานี่สิ
อะไรคะ
เอา เองเอาชมพู่ไปให้ไอ้หวดกิน ผ่านทางเอื้องคำ
เอาไปเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ
พรุ่งนี้เว้ย
เจ้าค่ะ
ไอ้หวด
เอ็งตกอยู่ภายใต้อำนาจของข้าแล้ว
โอ้ยโอ้ย เอื้อง หายาแก้ปวดท้องให้ข้าหน่อย
ยาแก้ปวดท้องเหรอพ่อเฒ่า
ข้าเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้ย แล้วเข้า ข้าปวดท้องอ่ะ
พ่อเฒ่าพูดได้ข้าดีใจจัง
ข้าผิดสัญญากับพระฤาษี ชีวิตข้า เอื้อง ไปเอากระดาษดินสอมา
กระดาษดินสอได้แล้วจ้ะพ่อเฒ่า
เตรียมจดให้ดี
จ้ะ
สาวโลน พรหมจารี ดาบสีปีกแมลงขับ กับ ลำธารดอกมะลิ ถ้าสามอย่าง รวมกันได้ ข้าเมคินได้ทันที
คุณสุพอจะรู้เรื่องเบื้องหลังการตายของพ่อเฒ่าไหม
ฉันพอเข้าใจในสาเหตุ
ไอ้เมคินเป็นต้นเหตุใช่ไหมพี่สุ
ขาดพ่อเฒ่าสักคน พวกเราเน่ะเหมือนขาดมือขาดเท้า ที่เอื้องคำเอามาให้คุณสุน่ะคิดออกหรือยัง
ฉันกำลังอธิษฐานขอให้เกิดนิมิตดี
แล้วการตายของพ่อเฒ่าที่ว่าเกิดจากไอ้เมคิน หมายความว่ามันบุกเข้าไปฆ่างั้นเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ เราไปที่บ้านเอื้องคำกันคงจะพอได้หลักฐานบ้าง เอื้องเอาเม็ดชมพู่มาให้ ฉันเชื่อว่าพ่อเฒ่าอ่ะ ต้องกินของเนี้ย และตกเป็นทาสของมัน ฉันจะแก้เผ็ดมัน
ไอ้หวด เรียบร้อยไปแล้ว โอ้โอ้โอ้
ไอ้เมคินคงเต้นเป็นเจ้าเข้ามือของมันต้องพอง
ผมไม่เข้าใจเลย
คุณเชื่อกฎแห่งกรรมไหม
ครับทำดีได้ดี
ทำชั่วได้ชั่ว โอ้โอ้ใครเผามือข้าโอ้ร้อน โอ้ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าที ช่วยข้าที ธุระไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยว
เอื้องคำข้ามาพบเจ้า เอื้องคำ ลงมาหาเดี๋ยวนี้ ข้ามารับเจ้าไปอยู่กับข้า
แม่เฒ่าอยู่คนเดียวเอื้องเป็นห่วง
ช่างมัน ข้าจะทำให้เจ้าเป็นมนุษย์อมตะ
แต่เอื้องอยากอยู่อย่างนี้ ไม่ชอบชีวิตอย่างท่าน
แล้วต่อไปเจ้าต้องชอบ ยื่นแขนมาสิ เจ้าจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจข้า กลับขึ้นไปนอน อย่าให้ใครสงสัย ข้าจะส่งกระแสจิตมาเรียก ถ้าข้าต้องการ
อ๋อ ผมสองคนเป็นเพื่อนกันนิวัฒน์ได้ข่าวว่าเขาพักอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ แล้วคุณ
ผมชื่ออัคเดชครับ
แหม ชื่อเพราะจังเลย
ครับ
คุณหน่องพักอยู่กับด็อกเตอร์ข้างในตึกค่ะเชิญข้างในก่อนสิคะ
ขอบคุณครับ เงียบเชียว ไม่เห็นเจ้าหน่องเลย
นั่นน่ะสิแปลก เฮ้ย นั่นน่ะ ติใช่ไหมล่ะ มันติเพื่อนเรานี่หว่า โอ้โห แต่งตัวเหลือกินนะเพื่อนเป็นไง
ข้าไม่ใช่เพื่อนเอง
เฮ้ย
จงมองที่ตาข้า จำไว้ นางสุชาดาหัวโลน เป็นผู้หญิงในฝันของเอง เองต้องปล้ำมันทำเมียเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
ในฝันของเอง ชื่อสุชาดา
สุชาดา
สุชาดา
ใช่ สุชาดา อย่าทำอย่างนั้นกิตติ ข้าต้องการยืมมือมันทำลายหนังหัวโลน
ไปจัดการเลย
วิกรมกับอากเดชนี่หว่า ทำไมมันทำตัวแบบนี้
ไม่กินหรือเปล่าคะ
ไม่รู้สิ โอ้ย แล้วกัน จัดการเธอดีกว่าวะ
ฮะ
เฮ้ยหยุดนะ หน้ามืดนะ
ขอบใจหน่องและวิจักมาก เขาทำร้ายฉันไม่ได้หรอก เพราะจิตนั้นน่ะย่อมคงกระพัน
เขาเป็นเพื่อนผม อยู่ๆก็โผล่ออกมาเหมือนผีหลอก
คงถูกไอ้เมคินสะกดจิตมา
อ๋อ แก้วตกใจ เห็นมันชักมีด คิดว่าพี่สุคงเสร็จมันแน่
ไม่หรอกแก้ว มันทำร้ายเหมือนกับทำตุ่ม
อ๋อ
แก้วไปเอาน้ำให้ขันหนึ่งนะ
ค่ะ
คุณไปดูเพื่อนของคุณสิ
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
อาคเดช
เฮ้ยวิกรม
นี่ค่ะพี่สุ
เฮ้ย วิกรมเฮ้ย
ลุกมาสิ อาคเดชอาคเดช
เฮ้ย
เอาไปให้สองคนดื่ม
ค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเขามาจากไหน ถ้าอาเจียนออกมา ก็แสดงว่าตกอยู่ในอำนาจของเมคิน
เป็นไงบ้างอาคเดช
กินสิ
อาเจียนออกมาแล้ว
ดูสิ ทำอย่างกับสำนักทำกระบอก
เห็นหรือยังคะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้
คุณหน่องต้องจัดการให้เพื่อนคุณน่ะ ไปจากที่นี่เช้านี้ ไม่งั้นเขาจะต้องตายเพราะเมคิน
เอื้อง
ให้เพื่อนคุณค้างที่นี่อีกคืนสิคะ
เขากลับกรุงเทพตั้งแต่เช้ามืดแล้ว
ทำไมต้องรีบอย่างนั้น
คุณสุ ล้างมนต์สะกดแล้วอาเจียนออกมา ถ้าเขาอยู่ต้องถูกกัดคอตาย
คุณน้องหมายถึงอะไรอ่ะบอกสิคะ
ดร.โสรสเป็นผีดิบ
บ้า คนมีการศึกษาอย่างคุณน่ะไร้เหตุผลเรื่องเกลียดเกลียดคุณ
เกลียดก็ช่าง เอื้องรู้ไหม แผนปล้ำคุณสุนั้นล้มเหลวแล้วน่ะมีแผนการยังไงต่อไป
คุณมาเยี่ยมหรือมาหาเรื่อง ฉันไม่อยากฟังคำถามคุณไป ไป
คุณน้อง คุณน้องสนใจเรื่องดาบไหมคะ
ดาบอะไรครับ
ดาบสีปีกแมลงทับไงคะเชิญสิคะ
เดี๋ยวก่อนจันงาม จันงาม จันงาม เดี๋ยว
เชิญสิคะ
เดี๋ยวรอด้วย จันงาม กลับมาก่อน เดี๋ยวรอด้วย จันงาม
คุณจักรคะ จักร จักรคะ คุณจักร คุณจักรคะ อย่าคุณโดช่วยด้วย คุณจักร ช่วยด้ว
ไม่เป็นไรละ
ฮะ ข้าแค้นใจเองมานานแล้วสิ้นสุดกันที แกคิดถึงเวรกรรมบ้างสิ ถ้าฉันตายวิญญาณแกจะไม่เป็นสุข อย่าเอาทางพระมาข่มเลย อย่า
ไอ้เมคิน และหน่อง
ขอบคุณมากคุณมาทันพอดีเลย
ฮะ แว่นแก้ว มึงอิสุชาดา
ฮะ
ไอ้เมคิน